พระธรรมเทศนาแผ่นที่ สี่สิบเจ็ด ลำดับที่ ห้า โดยหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีชื่อเรื่องว่า เป็นพระอย่าให้ขาดจิตตภาวนา
ระเบียบ เราไม่ให้พระอ่อนแอ เราต้องให้พระเข้มแข็ง เว้นเสียแต่พระป่วย ถ้าพระผู้ป่วยต้องมีเหตุผล พอจะนั่ง ไม่ใช่ว่าองค์ไหนก็นู่น เดินโตโตเตเตคอยขึ้นรถตามรถนั่งรถหลวงพ่อออกไป ต่อไปหลวงพ่อจะไม่รับนะบอกล่วงหน้าไว้ก่อน พระขี้เกียจไม่เสริม ไม่เสริมพระขี้เกียจ เป็นพระต้องเข้มแข็ง ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเออไม่ว่ากัน แต่เป็นพระน้อยพระหนุ่มออดออดแอดแอดตึงตึงต่างต่างเงอะเงอะเซ่อเซ่อ เซ่อเซ่อซาซา แล้วพอหลวงพ่อออกไปมาขึ้นรถนะไม่ได้ ต่อไปเราจะไม่รับอันนี้เราบอกล่วงหน้าไว้ก่อน บอกให้ทั่วถึงไว้ก่อน ถึงเวลาผู้ท่านทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเท่าไหร่เวลาบิณฑบาต ไม่รู้เหรอ ถ้าไม่รู้ขนาดนั้นจะมาศึกษาหาอะไร สิ่งที่ลึกลับกว่านั้นมีตั้งเยอะแยะศีลสมาธิปัญญา ที่จะชำระกิเลสมันมากกว่านั้นอีก เวลาบิณฑบาตเวลาเท่าไหร่พวกท่านไม่รู้เหรอ ต้องรู้เวลาบิณฑบาต เวลาไหนยังไงกฎระเบียบเราบอกไปแล้ว ทุกองนะ เวลาเดินบิณฑบาตก็เหมือนกันอย่าคุยกัน เดินเป็นเป็นเคียงคู่เหมือนกับบัวล้อวัวเกวียนคุยกันตามทาง มันไม่ใช่เรื่องของพระพระต้องเดินบิณฑบาตต้องสำรวมต่างองค์ต่างไป ภาวนาพุทโธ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 ไปก้าวขาขวาพุทขาซ้ายโธเดินไป เดินบิณฑบาต ไม่ใช่เดินคุยกัน เดินก็จะให้ห่างกันเกินไปถ้าเป็นไปได้นะถ้าห่างกันเกินไปก็ แต่ก็ยังว่าวัดเราก็ มันไม่ใช่ไปทำไร่ทำนาแต่ที่วัดป่าบ้านตาดเดินออกผ่านออกไปบิณฑบาต โดยมากชาวไร่ชาวนาเขาเดินผ่านมา เขามาเขานั่งประนมมือเขาต้องนั่งเห็นพระด้วยความเคารพ แต่องค์หนึ่งมันห่างกันแต่เขาลุกจะลุกเดินก็ยังไงองค์หนึ่งก็จะมา พอจะลุกเดินองค์หนึ่งก็จะมาผลเขาเลยนั่งเสียเวลาของเขา เพราะนั้นหลวงตามหาบัวท่านบอกว่าอย่าให้ห่างกันเกินไป แต่อย่าใกล้ชิดกันอย่าไปคุยกันเดินเรียงแถวกันพอประมาณ พอเขานั่งประนมมือแล้วก็พระเขาผ่านไปเป็นกลุ่มเขาก็จะได้ลุกไม่เสียเวลาของเขา สิ่งเหล่านี้ต้องคิดทั้งหมดพระ เวลาเดินในถนนก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเรา เดินทางไหน ที่รถมันจะสวนมาอย่าไปเดินทางรถสวน ให้รู้จักกฎจราจรของเขา เราต้องเดินอีกรถทางไปเราต้องไปรถทางไปและก็อย่าไปอยู่คนละข้างกัน ทางคนละข้างถ้ารถมันมานะมันสวนกันไม่รู้เขาจะหลบทางไหน เพอเพอมันจะชนพระเอาเพราะพระอยู่ทั้งสองข้าง มันต้องอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง สิ่งเหล่านี้มันต้องได้คิดทั้งหมดเพราะเราอยู่ในโลก มันต้องทำให้ถูกโลกสมมุติของเขาอย่าไปขวางโลก เดินทางไหนบิณฑบาตทางไหนทางที่รถเดินทางไหน เดินเวลารถวิ่งมันก็ต้องถ้าเดินไปก็วิ่งซ้ายไม่ใช่เหรอณขณะที่ไปเราก็เดินอยู่ทางซ้าย เวลากลับมาเราก็เดินอยู่ทางขวา พอมันวิ่ง มันวิ่งอีกทางเวลาทางมาก็ซ้ายอย่างเก่านั่นเราหันหน้ามาทางซ้ายมันก็อยู่ทางซ้ายแอบซ้าย เราก็จงแอบซ้ายให้เขา อย่าไปอยู่คนละข้างถ้าคุณคนละข้างแต่มันรถมาด้วยความเร็วนะ มันมีปัญหานะ บางทีรถคันหนึ่งมันล้ำเส้นเหลืองออกมานะคนหนึ่งลัดคันหนึ่งว่าจะหลีกพอมันจะหลีกขึ้นมาเนี่ยพระก็อีกอยู่คนละข้างกัน ไม่รู้เขาจะไปทางไหนนี่แหละอันตรายเหมือนกันนะ สิ่งเหล่านี้ต้องคิดอย่าให้เกะกะจราจรเขาต้องคิดเวลาเดินบิณฑบาต นานๆผมจะได้พูดทีหนึ่ง สิ่งเหล่านี้นะ นี่แหละเรื่องบิณฑบาตต้องดูนะสำรวมระวังทุกองค์แล้วก็การปัดกวาดก็เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่สูงอายุ เวลานั้นก็ต้องปัดกวาดทำให้เหลื่อมกัน สำหรับพระน้อยพระหนุ่มที่ทำการทำงาน ก็จะไปอาศัยงาน จนขาดกิจวัตรข้อวัตรอย่างนั้นก็ไม่ถูกอีกเหมือนกัน พอที่จะหยุดงานพอที่จะทำงานพอจะหยุดงานได้ก็หยุดงานองค์ไหนที่หยุดไม่ได้คือเอาก็ทำงาน ช่วยๆวัดไป ทำกิจทำงาน ช่วยวัด องค์ไหน ที่พระผู้เฒ่าที่มีอายุ หรือว่าพระไม่สบายพระป่วย พอที่จะปัดกวาดได้ลงมือปัดกวาด ทำงานเหลื่อมกัน ไม่ใช่ว่า อยู่เฉยๆไปไม่ได้นะ องค์พระน้อยทำกิจวัตรพวก น้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำชากาแฟตอนบ่ายก็ทำ คือหน้าที่ แต่พระ ผู้สูงอายุ ฉันอาหารเสร็จแล้วก็มาฉันน้ำแล้วก็ไปพักแล้วก็ขี้เกียจปัดกวาดอีกมันถูกต้องไหม สิ่งเหล่านี้มันต้องคิดนะ อยู่ที่ไหนจะให้คนอื่นหนักใจกับเรา เราต้องคิดต้องช่วยกันคิด ไม่ใช่ว่าวัดของเราที่มาอยู่แบบสบายๆขี้เกียจทำกิจวัตรองค์ไหนถ้าเป็นอย่างนั้นบอกผมนะ ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้า ผมมองหมู่ทุกองค์ ให้ความเป็นธรรมทุกองค์ในวัด ถ้าองค์ไหนทำให้หนักใจหมู่พวกเพื่อน เกะกะละลาน ใช้นกนงนักเลงใครเตือนไม่ได้ใครบอกไม่ได้ ไม่ว่าองค์น้อยองค์ใหญ่บอกผม ผมเป็นหัวหน้า ผมทำด้วยความเป็นธรรมเป็นธรรมเป็นวินัยเพราะนั้นขอให้หมู่ทุกองค์นะ คือหน้าที่ก็คือหน้าที่ อันนั้นคือศีล ถ้าอยู่ในกฎในระเบียบคือศีลถ้าพระไม่มีศีลพระไม่มีกฎไม่มีระเบียบแล้วจะอยู่ด้วยกันเกะกะละลาน เลอะเลอะเทอะเทอะดูแล้วมันไม่น่าดู ไม่สวยไม่ถูกต้องไม่ใช่หลักพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยต้องอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ มีผู้น้อยมีผู้ใหญ่ พระวินัยของผู้น้อยคืออะไร วินัยของผู้ใหญ่คืออะไร ในพระวินัยให้พวกท่านศึกษาให้พวกท่านทั้งหลายศึกษา พวกท่านทั้งหลายจะรู้ หลักพระธรรมวินัยนั่นคืออะไร เมื่อวานหลวงพ่อก็ไปอุดร เขาจัดงาน พุทธชยันตี พระพุทธศาสนา ครบหกร้อยปี ทำไมจะว่าครบหกร้อยเขานับตั้งแต่วันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เขานับรวมเข้าไปแต่นับพศนั่นก็คือนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วนับพศหนึ่ง แต่นี้นับพศที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ รวมกันแล้วได้หกร้อยพอดี เพราะนั้นเขาฉลองครบหกร้อย สองพันหกร้อยปีพุทธชยันตี เมื่อวานเนี่ยคนก็มากอยู่ แล้วก็มีการอบรมมีการพูด ทั้งฝ่ายพระทั้งฝ่ายฆราวาสหลวงพ่อก็ไปนั่งอยู่ช่วงระยะหนึ่งหลวงพ่อก็ได้เดินทางไป งาน ประชุมเพลิงของหลวงปู่เนย อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครก็พระเยอะนะเมื่อวานทั้งพระทั้งโยมมากอยู่ ก่อนที่ จะมีการแสดงทำการเทศเขาเอาไมค์มาให้หลวงพ่อ ให้หลวงพ่อพูดเกี่ยวกับหลวงปู่เนย ได้พบได้เจอได้เห็นกันที่ไหน หลวงพ่อก็ พูดใส่ไมค์ คนได้ยินมาหลวงปู่เนยเนี่ยเป็นคนบ้านกุดแห่ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะอยู่ใกล้ภูเจ้าก้อ แต่หลวงพ่อก็อยู่ที่ภูเจ้าก้อสมัยนั้นเป็นสมณเณรหลวงปู่ล่า น้องชายของหลวงปู่เนย ครูบาหนูเมย แต่เดี๋ยวนี้เป็นหลวงปู่แล้วล่ะ ท่านเป็นครูบาเราเป็นเณร เราเรียกครูบาครูบา สมัยก่อน เคยไปมาหาสู่เคยพบพานกันอยู่ แต่สุขภาพหลวงปู่เนยเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง ท่านก็ทรงธาตุทรงขันมาถึงอายุเจ็ดสิบกว่าปีเพิ่งมามรณภาพเมื่อ เดือน พฤษภาที่ผ่านมา จากนั้นก็ท่านได้ไปชุมเพลิง ท่านเป็นพระครูชั้นเอกนะแต่ท่านไปชุมเพลิงเมื่อเมื่อวานเนี่ย เห็นครูบาอาจารย์พระสงฆ์มามากอยู่ หลวงพ่อกลับมาถึงวัดก็เกือบทุ่มมั้งเมื่อคืนเนี่ยดึกพอสมควร นี่แหละอันนี้ก็คือภาระ ผู้เป็นหัวหน้า จะอยู่ตามลำพังก็ไม่ได้เพราะเรามีปู่มีเพื่อน มีครูบาอาจารย์ แต่สำหรับแต่ก่อนเราอยู่กับครูบาอาจารย์เราก็ไม่ได้พูดเราไม่ได้ทำอะไร มีแต่ทำกิจวัตรข้อวัดภาวนาไปเรื่อย แต่พอมาเป็นหัวหน้าเนี่ยพวกเราจะรู้หรอกต่อไปภายภาคหน้าเมื่อเราเป็นหัวหน้าเราทำหน้าที่อย่างไรเราต้องได้คิด ต้องได้ดู ทั้งตัวเองทั้งวัดวาศาสนาในบริเวณละแวกใกล้และก็มองไกลจะทำยังไงจึงจะถูกต้องจึงจะเป็นธรรมอยู่ในชุมชนสังคม ของหมู่ของคณะ แต่ถึงยังไงเรื่องตัวเองอย่าให้ขาดตกบกพร่อง เรื่องภาวนาและจิตภาวนาของเราอันนั้นคือหน้าที่โดยตรง ถึงจะทำงานทำการขนาดไหนถึงจะไปที่ไหน การงานมากน้อยขนาดไหนก็เถอะเรื่องภาวนาเป็นเรื่องหัวใจ เป็นกิจกรรม เป็นกิจวัตรประจำวันประจำใจของพวกเราท่านทั้งหลายอันนั้นอย่า ได้ห่างเหินอย่าให้ขาดตกบกพร่องถึงตรงไหนจะขาดตกบกพร่องก็ตามแต่เรื่องจิตภาวนาเนี่ยอย่าให้ขาดตกบกพร่อง กลับมาแล้วก็ เดินจงกรมนั่งภาวนาพุทโธพุทโธนั่งเดิน ให้มีสติอยู่กับตัวเองตลอดถ้าเป็นไปได้ พวัดของเราก็อย่างว่าก็ไม่มีอะไร อย่างผมก็เหมือนกันถ้าไม่บอกไม่พูดกับหมู่กับเพื่อนตอนเช้าก็ไม่มีเวลาที่จะพูดอีกเหมือนกัน ถึงเวลาตอนเช้าเนี่ยพูดห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีแต่เราก็พยายามพูดให้ถึงประมาณสักสิบห้านาทีนั่นแหละ ถ้าพูดน้อยกว่านั้นก็ไม่ได้เรื่องสั้นเกินไป ถ้านานเกินไป ก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน แต่ไม่พูดเลย สำหรับผมเองผมว่าอยู่กับหมู่กับเพื่อนไม่มีการพูดเลยเดี๋ยวก็โตโตเตเตไปคนละทิศคนละทางกันอีกไม่มีกฎไม่มีระเบียบ ถ้าพูดเกินไปก็น้ำท่วมทุ่งอีกเหมือนกันนั่น ขนาดไหนมันจึงจะพอเหมาะสำหรับการอยู่ด้วยกัน เพราะนั้นผมเองจึงพยายามพูดตอนเช้าเนี่ยหน่อยนึง มีเวลาบางทีก็มีเรื่องเออพูดยาวหน่อย ตามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่มีอะไรคือเอาไม่ต้องพูดนะ แล้วก็วันพระอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายเห็น สรุปแล้วก็คือ ถ้าเราไม่พูดกันตอนเช้าอย่างตอนเช้าทุกเช้าเนี่ย เราจะพูดกันตอนไหน มองดูสิไม่มีนะผมว่านะพวกเราอยู่ด้วยกัน มันต้องอาศัย การได้ยินได้ฟังหรือว่าการบอกกล่าวเรื่องกฎเรื่องระเบียบ เรื่องกฎหลักธรรมวินัยของวัดเราควรจะให้เป็นอย่างไรถูกต้องไหม นี่แหละถ้าเขาบอกหลวงพ่อพูดไปก็ตาม ถ้าหลวงพ่อให้เหตุผลไปแล้วเนี่ย มีสิ่งที่จะมาคัดค้านไหม มีเรื่องที่จะมาพูดไปหลวงพ่อเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว พร้อมที่จะให้แนวความคิดพร้อมที่จะฟังทุกคนทุกองค์ฮะ ที่แสดงออกมา ในทางที่เป็นธรรมถูกต้องเป็นธรรมเป็นวินัยนะ รับพรอนุโมทนาให้พร